สวัสดีพี่วินเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่สองร้อยสี่นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ อันนี้มีพิเศษเป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดนะครับ ปีห้าเก้านะครับ หน้าตักห้านิ้วนะครับ นะครับ หน้าตักห้านิ้วมีฝังโค้ดนะครับมีมีฝังเหรียญตอกโค้ดนะครับ ขนาดห้านิ้วนะครับนี่นะครับ อันนี้ สามพันนะครับสามพันห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยเลยนะครับ ของแรกเป็นสมเด็จเก่านะครับดูนะครับดูเนื้อนะครับ หามันๆเลยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับสมเด็จหมายเลขหนึ่งนะครับ สองร้อยบาทนะครับสมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จวัดเกศชัยโยเหมือนกันนะครับ นะครับ หมายเลขสามเป็นสมเด็จเก่านะครับเนี่ยครับสภาพใช้นะครับเนี่ย สภาพใช้นะครับดูนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดน้ำเงินนะครับในเนื้อผ้านะครับหมายเลขสามนะครับ นี่หาด้านหลังนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นปิดตาเนื้อโลหะนะครับพิมพ์คล้ายวัดสะพานสูงครับจะเป็นเนื้อโลหะนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะครับ หลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับอุดผงนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่านะครับดูนะครับตามซอกนะครับเนี่ยครับมี คราบฝุ่นคราบผงนะครับสภาพหิ่งๆเลยนะครับหมายเลขหกนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ เก่าหิ่งๆเลยนะครับนี่ครับมีจานตรงหน้าอกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระชัยนะครับ พระชัยหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนี่ยมีอุดผงนะครับพระชัยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนื้อหาโลหะเก่านะครับ เนี่ยออกแดงๆนะครับ อมแดงอม เขียวนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นหลวงพ่อ เอมนะครับนี่ครับเขาเขียนว่าหลวงพ่อเอมนะครับรูปถ่ายแล้วมีตะกรุดสามกษัตริย์ด้านหลังนะครับ รูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงพ่อเอมนะครับเนี่ย เลี่ยมเก่ามานะครับ หมายเลขเก้าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเลี่ยมเก่านะครับเนี่ยครับ เลี่ยมเก่าสมัยโบราณนะครับหกชั้นเจ็ดชั้นเลยนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นสมเด็จผู้ชตานโตนะครับ สมเด็จโตหลวงปู่นาควรคังนะครับปลุกเสกนะครับนี่ครับเป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับเป็นปิตาหลวงพ่อคูณนะครับฝังตะกรุดนะครับมีเกศานะครับ รุ่นคูณพันล้านนะครับ คูณพันล้านนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ครับคมชัดเลยนะครับเป็นเหรียญมณฑปนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สภาพหิ้งนะครับนี่ครับ เหรียญมณฑปหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หน้าตาคมชัดครับจีวรนะครับคมนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อหลุ่นวัดช้างเผือกนะครับนี่ครับมีจานนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ ปิดตาหลวงพ่อหลุ่นวัดช้างเผือกนะครับนี่ครับเก่านะครับ องค์นี้มีจานด้านหลังนะครับ สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับ เนื้อผงนะครับ สิบห้านะครับเป็น หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ปลานะครับ อุดผงด้านบนนะครับ เก่าๆนะครับ สิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อปานเหมือนกันครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่นกนะครับ มีรอยนิ้วมือนะครับมีอุดผงด้านบนนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงปู่ทิมนะครับพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นพระผงหลังยันนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แล้วก็ฝั่งพลอยนะครับเนี่ยฝั่งพลอยนะครับ สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่นะครับ สิบเก้าเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ ยี่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับนี่ครับ ลีลาสองหน้าครับหลวงพ่อโบ้ยนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อโบ้ยนะครับวัดมะนาวนะครับนี่ครับ ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหลวง พ่อทบนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ เป็นเนื้อทองผสมแล้วก็อุดกิ่งนะครับนี่ครับมีกริ่งนะครับ ยี่สิบสองครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับนี่ครับ ปีหนึ่งเก้านะครับนี่ครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ต่อโค้ดนะครับ หลวงปู่สุขปีหนึ่งเก้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขปีหนึ่งเก้านะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ยี่สิบสามเป็นหลวง ปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับปีหนึ่งแปดนะครับนี่ครับผิวยังม่วงๆอยู่นะครับหลวงปู่โต๊ะปีหนึ่งแปดนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับเนื้อตะกั่วนะครับดูนะครับเก่านะครับ เก่าๆหิ่งๆเลยนะครับนี่นะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นปิดตาหลวงปู่หลิวนะครับเหรียญปิดตาหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ คมนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นพระลีลานะครับเนื้อดินนะครับนี่เก่าๆแล้วองค์นี้นะครับ นี่ครับมีแร่ดอกมะขามมีลาดินด้วยนะครับองค์นี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังมีแร่นะครับโรยแร่นะครับ ปู่ทวดเนื้อว่านหลังโรยแร่นะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นรูปถ่ายนะครับ จันเที่ยงนะครับ หลังเป็นรอยจานมือนะครับ หลังหลังจานมือนะครับเนี่ยครับ ยี่สิบเก้าเป็นหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับรุ่นมงคลศิลาฤกษ์นะครับ นี่ครับผสมชนวนเก่านะมีต่อโค้ดนะครับ มีชนวนมวลสารเก่านะครับนี่ครับมาผสมนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับดูครับต่อโค้ดที่หน้าอกนะครับ รุ่นมงคลศิลาฤกษ์นะครับนี่ครับ สามสิบเป็นตะกรุดเก่านะครับเนี่ยครับ รอยจานนะครับมีรอยจานนะครับ ก็เลี่ยมไว้นะครับ เป็นทองแดงนะครับ ยาวประมาณห้านิ้วนะครับนะครับ รายการพิเศษนะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับเป็นพระบูชาปีห้าเก้านะครับเนี่ยครับ ขนาดห้านิ้วนะครับ เปิดราคาไปสามพันห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยครับ ภาพหิ่งๆเลยนะครับห้านิ้วนะครับ นี่เป็น นะครับ พระบูชาไว้นะครับเนี่ยครับ พระบูชาไว้นะครับนี่ครับ มีโค้ดมีเหรียญแล้วก็ต่อโค้ดนะครับ ขนาดห้านิ้วนะครับนี่ครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ